อ๋อตกใจนึกว่าของหาย ผมเล่นไปได้นิดนึงแล้วนะครับ แล้วก็ย้ำนะว่านิดนึงจริงๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะไปไหนไกลนะครับ แล้วทำไมต้องมาเกิดที่เมืองตรงนี้เนี่ย เพราะตรงนี้มันเป็นเมืองเริ่มต้นผมเลยนะครับ จริงๆแล้วผมไปอยู่ที่ประมาณตรงนี้แล้วเนี่ย ประมาณตรงเมืองนี้เอ้ย ประมาณแต่ตอนนี้ครับ นี่ไงรถผม อยู่เนี่ย วีเนยเนี่ยตูต้องเดิน เอ้ย เดี๋ยวตรงนี้มีรถอยู่ มาก่อน ซึ่ง DLC ภาคนี้นะครับ รถนี่บอกเลยครับ ของ rare item <laughs> ก็คือจะหายากหน่อยครับ รถเนี่ย อันนี้ผมเล่นมา3ตัวแล้วครับ อันนี้เป็นตัวที่3ครับผม เพราะว่า อีก2ตัวแรกเนี่ย ผมเป็นการทดลองเล่นครับผมนะครับ เป็นการทดลองเล่น สรุปก็คือโดนฉีกเนื้อเล่นเลยนะครับ เล่นแบบเละเลย นะครับ แล้วก็พอมาตัวที่3นี่ก็พอเล่นเป็นแล้วนะครับ อะไรเนี่ยมีกลหนวดอะ เอาไปทำส้นตึกอะไร <laughs> เอาไปปาดคอตัวเองครับ ตอนเวลาเจอทางตันอะไรเงี้ยใช่ป่ะ ซึ่งไอ้พวกขนมนี้ผมเจอเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะที่รถเนี่ย เอาเก็บดองไว้เพียบเลย แต่ก็เก็บเอาไว้หน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆ อ๋อ เผลอแดกไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เผลอแดกไปแล้ว โอเค ลงไปด้านล่างกัน ไปที่รถก่อนนะครับ เพราะไม่มีรถนี่ลำบากแน่นอนครับ ยืนกลางดงซอมบี้ อยู่ไม่รอดครับ อยู่ไม่รอด รู้สึกว่าจะมีบอสด้วยนะ ประมาณอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้ปืนผมก็เพิ่งได้มานะครับ 2กระบอก แล้วก็ปืนอีกกระบอกเนี่ยอยู่ในรถนะครับ แต่ว่า <laughs> แล้วทำไมเอ็งวาร์ปมาอยู่ตรงนี้ เอ้ย ตัวนี้เสียวเสียว เอ็งข้าม อ๋อ นึกว่าข้ามไม่เป็น เฮ้ย เฮ้ย ออกไป โอ้โห ทีเดียวหัวแตก ติดคลิแน่ๆเลย ติดคลิ โอ้โห ตรงนี้ไปไงวะเนี่ย <coughs> เริ่มจากอีนี่ก่อนเลยครับ ต้องจับสเตล แล้วก็ตรงไปยังได้อยู่นะ เดินย่องก่อนครับ มาให้ตุ๋ยซะดีๆ กด Z นะเพื่อเป็นการ เชือด หน้าแหก นะครับ หน้าแตกเลย โอเค นั่นไงรถ เจอรถแล้ว เจอรถแล้ว เราต้องอย่าบุมบามเข้าไปครับ เดี๋ยวโดนเด็ก ซึ่งฉากโดนแดกนี่เป็นฉากอะไรที่โหดมากเลยนะครับ คือเหมือน The Walking Dead เลยทีเดียว แต่โหดกว่านะครับ <laughs> คือ ซอมบี้นี่โคตรแข็งแรงครับ ฉีกเป็น2ส่วนได้เลยอ่ะนะครับ แม่งโคตรโหด ฉากตายแล้วนี่จะโหดมากนะครับ เพราะงั้นไม่อยากตายแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว ตัวนี้ก็สเตลได้อยู่ครับ มันยืนหันหลังให้ ตุยเลยครับ ตุย ตุย นี่ดงหญ้า เฮ้ยจุด หน้าแหก โอ้โห รถหรูด้วย เดี๋ยวต้องกลับไปที่รถคันเก่าก่อนนะครับเพราะคันเก่ามีของ เอาของมาย้ายรถก่อน คันเก่าจะเป็นรถกระบะนะครับแล้วก็ใกล้เจ๊งแล้วด้วยนะครับควันขึ้นขโมงแล้วเฮ้ยนั่นนะเปล่า ไม่น่าใช่มั้ง คันนี้ก็สมบูรณ์แบบ ไปครับไปเลยไปเลย ซึ่ง quest ของภาคนี้นะครับของ DLC ภาคนี้ผมคิดว่าน่าจะให้ตามหาผู้รอดชีวิตคนอื่นนะครับเฮ้ยรถตำรวจ ไว้บี้ตามมาแล้ว รถสำรองไหมครับ ตรงนี้ครับโอ้โห เหมือนมันรู้ว่าเราจะมาเอาของคืนมันก่อม็อบกันเลย ข้างหลังตามมาด้วยอะไรอะ เองเป็นโอ้โหมีหลบมีหลบพลิ้วเหรอเจ๊เจ๊พลิ้วมากเนอะพลิ้วเงอ ไป ลงมาดีๆอ้าวทำประตูเจ๊งด้วย พลิ้วเหรอพลิ้วเหรอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยจ้า เดี๋ยวกูพลาดแล้วที่ลงมาอุ้ยโดนแดก ขึ้นรถเว้ยจะไปเตะทำไม โอ้โห อย่างที่บอกไม่อยากตายลงไปเลยนะ โอ้ยเกือบโดนแดกครับ นั่นนะครับของ ไอตัวนี้คือพี่แก พลิ้วไหวนะครับพลิ้วไหวมาก ต้องสู้มือเปล่าไม่ก็ปืนบอกกบาลแม่ง โอ้โหแล้วก็ตามมาอีกเป็นพรวน อยากเปลี่ยนรถแต่เปลี่ยนไม่ได้รถมันจะเจ๊งงั้นเอาคันเก่าก็ได้เว้ย ไม่ใช่จะเจ๊งว้ายมันมาอีกแล้วไปก่อนไปก่อนเฮ้ยนี่มันบอสด้วยนี่ว่ะ บอสซอมบี้ ตัวบักเอก ไม่เป็นไรให้หารถคันอื่นเฮ้ยคันนี้ขับได้เปล่า คันนี้ขับได้ เยี่ยมไปเลยครับตามมาไหม โอ้โหดงตีนอีกแล้ว เกมนี้บอกเลยเล่นโคตรยากครับซอมบี้นี่คือมึงแห่ติดชีวิตอะไรตูขนาดนั้น โอ้โห frame rate ร่วงแป๊บหนึ่ง <laughs> ดันเข้ามาทางตันอีก ชิบหายแล้ว เอาเป็นว่าเราจะไปหาที่หลบภัยแล้วก็เปลี่ยนรถก่อนนะครับเพราะตอนนี้รถจะเจ๊ง รถจะเจ๊งแล้ว เจ๊งแล้วก็ซ้ำไปอีก บ้านหลังนี้ไม่ดีแน่ๆต้องหาที่ที่ซอมบี้น้อยๆหน่อยครับรถ ดูแล้วท่าทางจะเต่ามาก ขับได้ก็พอ ไม่ตามมันนะ โอ้ยข้างหลัง โอ้โห ชิบหายแล้ว ไซบิ๊กด้วย เฮ้ยตรงนี้2ตัว พอเคลียร์ได้อยู่ จ้วงจ้วงโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหจะตายแล้ว เอามาสมทบอีก หาเอ้ย อ้าย เฮ้ยมันไม่ใช่รถเต่าเว้ย เร็วใช้ได้เลยเนี่ย เร็วใช้ได้ ไอ้ไป ไม่ อย่าตายนะซาร่าอุตส่าห์ตั้งชื่อแล้ว กินยาก่อนครับ ซาร่าไม่ตายตูนเนี่ยจะตาย เฮ้ย เฮ้ย มีลงมาอีกเป็นพรวนเลยคราวนี้อาชีพหายของแท้แล้วครับ รถอะไรก็ไม่มี นู่นระเบิดตูมซอมบี้แห่กันด้วย แน่หน่วย ชิบหายแล้วครับเฮ้ยข้างบนมีที่สังเกตการ หารถคันใหม่เลย มีตามอีกตัวผมโอ้โหเดี๋ยวกะจะเคลียร์ จะเอวันดีจ้า อ้ามันเหนื่อยแล้วตอนนี้ เอ้ยกินก่อนกินเพิ่ม แล้วก็วิ่งเอ้าทางปิดเหรอ ปีนได้ปะเอาปีนได้บุญแค่ไหน โอ้โหพี่แกก็ปีนได้ ฮึบโอ้โห โอ้ยปล่อยฉัน โอ้ยจะปีนข้างบนนั่นคือทางปลอดภัยทางเดียวของเรานะครับ ทางปลอดภัยเดียวเลย เฮ้ย โอ้โหไม่ใช่จะโดดเตะจะปีน <laughs> ไปโดดเตะโอ้โห รีบปีนอะจ๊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 ะไม่ได้แดกกูแล้วโอ้ย ลุ้นแค่ไหน ปีนไม่ได้ใช่ป่ะ โอ้ย โอ้ยเหนื่อย ลุ้นครับลุ้นเสียวเนี่ย เสียวว่าจะเดี้ยงก่อนจะได้เจอรถ ปีนไป ไปได้แล้ว ไม่ได้แดกหรอกวันนี้ ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยู่แต่ข้างบนนี่แหละ <laughs> ตูไม่ลงไปแล้ว อย่า เลือด ขวดเลือดก็อยู่ที่รถกล่องนั้นเอ้ยรถคันนั้นนะครับรถกระบะ คันนี้ครับคันนี้ครับ รู้เลยว่าคันนี้เนี่ย <laughs> เนี่ยมันมีของอยู่ด้วย Modern Pickup เนี่ยเป็นรูปของอยู่ด้วยเห็นป่ะครับ Yes sauce ต้องกลับไปเอาของครับ แต่นึกๆแล้วการจะกลับไปเอาของนี่อันตรายกว่าเยอะเลยเพราะงั้นหาของในเมืองเลยจะดีกว่า ก็เวลาเราเดินผ่านเนี่ยก็ค่อยไปเอาของที่รถนะครับ แต่ตอนนี้ จะทำไงดี ส่องก่อน มาร์กไว้ นั่นมันบอสซอมบี้2ตัว รถ1คันตรงนู้น แตะ แตะ แตะแตะแตะ คือผมว่ายังไงก็ไม่น่ารอดนะ ลงไปมันก็แห่กันมาอยู่ดีแล้วจะหนียังไง อะ เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวโจ้โอ้โห โจ้โจ้ โจ้ โจ้เชี่ย เห็นใสๆนึกว่าไม่มีกระจกไอเวนโอ้โหแห่ทั้งเมืองแล้ว เฮ้ยรถขับชิ่งก่อนก็ได้ ตอนนี้อยู่น้ำครับค่า stamina ลดครึ่งหนึ่ง เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้จ้า ข้างหลังไม่มาข้างหน้ามาแทน เหยียบแม่ง งั้นเราไปที่ตรงนั้นก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตรงรถเราอะครับนะครับไปเอายาก่อนแล้วกันเพราะในเมืองรู้สึกเรายังไม่พร้อมครับ ในเมืองเรายังไม่พร้อมเอ้ยไปแคมป์กันก็ได้นี่หว่านี่ไงมีทางขึ้นไปบนแคมป์อยู่ เขาทำทางมาให้เลยเนี่ย จะซอมบี้ก็ไม่น่าตามมาได้หรอกเฮ้ยนั่นไงกระเป๋า โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวนะ มีกระดูกคนด้วย เองแน่ใจว่าเองเป็นคนที่มาพักตรงนี้เนี่ยแคมป์คนหรือเปล่า กระเป๋าใหญ่ ใช่เปล่าเนี่ย อันนี้ เทค อ๋อเราใช้อยู่นี่หว่า น้ำตาจะไหล แคมป์ที่เราเจอก่อนหน้านี้นะครับคงจะเป็น แคมป์ที่โคตรจะ lucky ก็คือ แคมป์ที่โชคดีสุดๆนี่ไงครับ ข้างบนมีรถแต่ว่ารถเรา ที่ต้องการอยู่ตรงนี้ นะครับเราก็จะไปเอารถคันนี้ครับแล้วก็ขับไปตรงนู้นนะครับขับไปที่รถคันเก่าเพื่อไปเอาของก่อนเอายาก่อนนะครับเอายาก่อน ตอนนี้เลือดเหลือครึ่งหนึ่ง ชีวิตเป็นตายร้ายดีก็ครึ่งครึ่งนึงแล้ว ตอนนี้อยากหาเจอน้ำมากเลยครับผมเพราะว่าเราใช้แรงได้ไม่เยอะนะครับ ได้ประมาณ 80% นะครับเพราะว่า เราอยู่น้ำครับผมแล้วก็ใช้แรงได้ไม่เยอะ นะครับต้องดื่มน้ำก่อน บ้านร้างมันจะมีอะไรไหมเนี่ย มีซอมบี้ โชคดีที่มันนั่งอยู่จะได้สเตล ได้ง่าย นะครับนั่นไงของ เย็ด เยอะเยอะเยอะของเยอะ อย่างนี้สิชอบเฮ้ยโอ้โหมันลุกไม่สเตลไม่ทัน จ้วงเลยละกันจ้วง หลับ รู้สึกข้างบนก็มีแฮะ ลองดูในแมปครับมันจะมีจุดๆอยู่ ต้องดูให้ดีๆฉันเสียวตอนค้นนี่แหละมันจะตุ้ย ข้างหน้านี่ครับมีอยู่ อ๋อน่าอยู่ข้างบน เฮ้ยมีซอมบี้ตัวนึงเดินเข้ามา เวและ โอ้โหกระเป๋ายา ยุดเลย ขนมเก็บเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห จ้วง จ้วง เดี๋ยวฟันมั่วแล้ว ตาย โอ้ยเหนื่อย ทำไมน้ำมันหายากจังครับภาคนี้ ยากยากไม่ยากธรรมดานะ ไม่เจออะไรด้วยซ้ำกล่องนี้ Molotov มีอยู่2อันนี้มีกระเป๋าที่เรามีแล้วทั้งนั้นเลย ตรงนู้นกล่องแล้วก็มีซอมบี้นอนอยู่ เนี่ยจุดแถวๆตรงนี้ครับเองไม่ต้องมาเนียน ในดงหญ้าเปล่า ไหนวะ ไม่อยากใช้ปืนนะ อันตรายครับ อันตรายอย่างยิ่งยวดเป็นไปได้อยากเจอปืนเก็บเสียง คนอยากรีบเร่งรีบเร่งรีบเร่ง จึ๊บ มาคลี่ออกสิ เจอเหล็ก อันนี้อาวุธเก็บไว้ครับ อาวุธเราต้องเก็บไว้นะครับ น้ำหนักก็จะเต็มแล้วด้วย ต้องฝากไว้ที่รถอีกแล้วใช่ไหม เงียบแล้วมีรถเปลี่ยนแล้ว คันนี้เลยครับเอาเก็บของโอ้ยเหนื่อย น่าเก็บเอ้ยเดี๋ยว เอ้ย บอสซอมบี้ มันจะเดินมาตรงนี้ อันนี้เอาไปเก็บ โอเคมันเดินเข้าตรงนี้เลยเว้ย เหมือนเองเจาะจงเหมือนเองรู้เหมือนอะไรยังไง ขับไปอย่างเงียบๆด้วย แมน จอดตรงนี้โอเค ข้างหลังเราก็มีมานะครับ1ตัวแต่เอาตัวนี้ก่อน มาเลยบักอ้วนทีเดียวเละ เดี๋ยวเข้ายา เฮ้ยโอ้โห โอ้โหตกใจอีเจ๊พยาบาล เจ๊เอ้ย จะทำอะไรทำอะไรโมโลทอฟเอามาหนึ่ง ปืนเอาไม่ได้ เอารถคันนี้แหละก็เดิมเย็ดแค่ไม่ได้เปลี่ยนแล้วรถ ไป นี่แน่ สะบัดโอ้ ด้านหน้ามีเลยครับรถตำรวจด้วย โอ้โหเหมือนฟ้าประทานไม่ใช่ดิแท็กซี่ อาจจะเป็นแท็กซี่ เร็วก็ได้ใครจะรู้ ที่ต้องเก็บเลยแหละครับ ผมคงต้องเก็บอาหารนะครับอาหารมีเยอะนะครับ ไปเลยอาหารตอนนี้ต้องย้ายของก่อน แล้วก็ ปืนไม่ต้องดาบนี่เก็บก่อน ตอนนี้ช่วงย้ายของมาอีกแล้ว ปืนนี่ เร็วๆๆๆเดินไปไหนบางทีเกมนี้มันก็แห้งๆนะครับ เฮ้ยโอ้โห สะกิดกันนิดเดียว อาหารเยอะไปเอาไปเก็บซะ นี่แหละที่จำเป็นโมโนทอฟก็ใช้ได้ดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ แค่3ก้อนมันเก็บได้แค่นั้นแหละโอเค ไป โอเคผมสำหรับเกมนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ด้วยกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ